รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไอ้สัส
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
อ่าวันนี้ไอ้ the gig เรา
ว่าไงก็กูหยาน
วันนี้วันนี้ในสงกรานต์ทัวร์ครับสงกรานต์ทัวร์เล่นน้ำสงกรานต์กันครับ
ครับผม
ชั่วโมงนี้
ครับผม
ที่ที่ไปต่อไปนะครับคือบ้านของคุณหม่ำครับคุณหม่ำคุณหม่ำไม่ใช่หม่ำจุกโมนะครับเป็นหม่ำละหานนะครับ
ครับผม
เป็นหม่ำ
ไม่ใช่หมาเมืองโพดหรอกครับผม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่โอ้
ว้าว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 
ถ่ายเสียงดังทำไมครับคุณอ้วนเอ้ย ตอนนี้ครับผมจะพาทุกคนครับไปทัวร์คอนเสิร์ต ที่ใหญ่ที่สุดครับ มึงจะอะไรนักหนากับหน้ากูเนี่ยมึงถ่ายก็ถ่ายดิ
วางได้เยิน้
โอ ยมุมกล้องมึงเยอะเนาะ
ไปทางไหนทางไหนมือนี่
ผมจะไปลากอวนครับลากอวนไม่ใช่อวนทำไมนะอ้วน โอ้ มึงถ่ายทำไมเล็บตีนกูเนี่ย ถ่ายช้างเล็บตีนเนี่ย
วางได้ก็เขาไปกินเมาเราเมาเราเมาเมาเราอยู่ใดก่อน
ผมลากปลาบ้านคุณหม่ำเสร็จครับผมก็จะไปไปบ้านน้องแขมต่อนะครับไปบ้านหญิงเจนะครับหญิงเจเป็น อาเจ๊ใหญ่นะครับที่บ้านน้องแขมนะครับ ผมไปตะลุยบ้านนั้นต่อ ครับจบการเสนอข่าวครับ
ไปไปทุกงานเนี่ยเคยออกที่บ่เยิน
ผมผมไม่ออกครับผมไม่ออกผมเป็นคนกินครับ
เมืองแล้วเมืองอีกเลยดิ ฮอกระบาลน้ำเลยดิ
โอ้ห่อครับห่อมีมีเหลือผมก็ห่อครับบางวันผมก็ไม่ห่อเพราะมันไม่เหลือครับ เอาวันนี้ครับเราก็มาถึงบ้านของ เจ๊ต้อยตบมือหน่อย
ตบหำพองอย่างเลย
นะครับ
ยิงง่ายเหลือเกินเยิน
ผมเพิ่งกินเอ่อโอ้ยอย่าดึงสิ อะไรก๋วยเตี๋ยวเอ้ยประมาณนี้ก่อน
ผมหมดด้วยเยินมันคืออย่าง อันนี้ถุงที่มึงฮอตเตรียมห่อกระบาลมาแล้ว
ผมจะห่อกลับบ้านครับถุงนี้ ห่อไปเยอะๆเลย อันนี้อันนี้กูว่าพอ โอ้ พอละครับ
ครับนั่งหันหน้าหากันเด้อครับ กับสำหรับลูกหลานครับการถอยออกก่อนครับให้โซนในโซนของนางครับ น้องแพ็คเลยถอยออกข้างหลังลูกถอยออกเป็นโซนนางแถวนี้ครับ
เอ่อวันนี้นะครับก็ มาถึง บ้านของนายหม่ำแล้วนะครับตอนนี้ เราก็จะมาลงหาปลานะครับ
ทักทายมัมนะครับผม
มามา
สวัสดีจุบะกูฮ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 ูจุบะฮูฮู
เฮ้ย เอ บี ซี คือ เอ บี ซี
หมวกมึงน่ารักตายเลยสัตว์
เอ่อเราก็จะลงไปหาปลานะครับ มีอาทิเช่นปลาซิวนะครับ แล้วก็ปลาสลิดน้อยนะครับ แล้วก็ปลาลูกคอกครับ เราก็จะเอามาต้มกินนะครับ อืม ขอปลาดิ ปลาไปขึ้นปลาไป ปลาขึ้นไป
เป็นหมวกขึ้น <laughs> ลูกบักน้อยนา ลูกบักเขียบวะเนี่ย พ่อ เล่นเมาเล่นมุกก็น่ามา มีมุกยังไม่ไหมเลยเนี่ยเขาฟังแน่โลกโซเชียล
ล่อแล่ล่อแล่ มันเล่นกัน
โอ้โหรอแลรอเลย ชีวิตมึงรอแลเลยเกินว่าเย็น
โอ้ พอพอพอ ที่เราจะขุดไปใส่นานะครับ
นาอะไรเย็น
คิดไม่ออกหรอก กระทังคิดไม่ออกหรอกทวนเอ้ย นะครับนายหม่ำจะใช้มือเดียวจับปลานะครับ เราจะโชว์ทักษะนะครับใช้มือจับปลาครับโดยไม่ใช้อุปกรณ์ใดๆเลย เรากำลังมองหาปลาครับ
ดูครับ
ทำตาปลิบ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  มองหาปลาอยู่ โอ้โหชูสองนิ้วเขาเจอปลาสองตัวครับ โอ้บักหัวตายเยอะ
หมวกกันหนารักตายเลย
ไม่ดีหรือโครงการนะพี่ ว่าอะไร
เป็นยังไงบ้างครับขวาคุณเหยินครับ คุณชาคิดว่าไงครับ คุณ
คุณชาคิดครับ
คุณมีความเห็นยังไงครับคุณป๋องกระพลครับ
บอกพอ
ผมว่าคลิปนี้
ที่ว่าคลิปนี้ตัดต่อนะครับ
คุณตักว่าไงครับ โอ้เหยินสวงไงวะเล่นนะ
ยังไปอยู่จริงจังสู
มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับผม พ่อครัวหัวหมีนะครับผม ห่างหายมาแปดสิบห้าปีนะครับผมเพิ่งล้นค้นคุกมา ดูจากซิวเซียนเขาก็รู้นะครับผม
เพิ่งออกจากเรือนคนมาครับ
เรียนอะไรมา
เรือนจำครับผม
ดูวิธีการตัดเงี้ยนนะครับผมถ้าใครเงี้ยนเงี้ยนดูวิธีการตัดเงี้ยนของ คุณเมียครับ การกันกัดเงี้ยนนะครับผม present หน่อยครับผมมันคือการทำอะไรครับผม เชฟ
เอาเขาเรียกว่าการขอดเกล็ดปลา
จบแล้ว
ซึ่งปลาพวกนี้การขอดเกล็ดใช้สองวิธีใช้มีดก็ได้ใช้ช้อนก็ได้
หลักการสูงเลย มีหลักการครับผม มาสัมภาษณ์เชฟเดือนกันว่า
เชฟอันท่าเหล็กครับผม
ได้ข่าวว่าอันทะเหลวจริงหรือเปล่าครับ
เอ่อเรื่องนี้ก็ต้องพิสูจน์เองนะครับ
อืม ถือแก้วเบียร์ผมไม่เยิน
แตกเลยแตก มาไกลมีกูนะตามกูด้วยนี่
นี่ตีมีดมึงอะเยิน มีดมึงคมซะเลย
ปานกู
เอ้ยได้แนวอ้อยอะเอาไว้ด้วย โอ้ของดีไหม เอ๊ะจันอะ
ไม่
ห่างหายร่องตูดของอดีตเยินมานานครับผมวันนี้ได้สัมผัสอีกครั้งครับผม
น้อยแม่
เนี่ยไว้ เนี่ยไว้เยิน
ยัง
เอิ้นห้าเกี่ยวเหียงเลยห้าทองเหียง
แม่นว่าเยิน
ห้ากระบุกเหียง
ครับผม บรรยากาศในการตายอดตายอยาก
เออ
นวดกันเนาะ
ว่าเจ้าเจ้า
แต่อยากกันแล้วเมื่อ
เดี๋ยวนี้จะยกไปเขาน้ำปาก
กูฮอน
จานเยินก็ได้จานเยินก็ได้
ห่อนกระมุงเนี่ยเขา
ฮอน ทางเด้อ
กัน
ทาง ไหน
หัวเบิร์ดหรอหัว
เมื่อเราเตรียมมันตังมา
แต่มาทีเดียวเลย เอ็ดวียังกับบอย
เรียกควรกัน
อ้วน
หูใหม่
บอกอ้วนมันอยู่กู
หูใหม่
เที่ยงเขียวมึงแหละตอนแรกมึงไม่เย็นบอกมูอยู่ มันก็เลยอยู่ เย็นกูว่าดังใจเห็นมันฉีกหรอ
โอ้ยอย่างกูหน่อย แม่ง
เปิดบริสุทธิ์จานเยินนะครับผม สภาพวันที่สามวันแรกนะครับผม เมาอย่างหมา